ว่านี่นะ เราทำของเนาะ
มันบ่อ่า ก็เลยบ่นั่นติ อ่า เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อตุ้มเอียน ได้หกหลังแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่น หอยสาบลาบ นี่ซุมเพิ่นสานใหม่นี่พอดีเลยบัด กำลังงาม กำลังพอดีงาม เอาให้พี่น้องเบิ่ง
แล้วก็บ่ใหญ่
อืมพอดีงามเนาะซั่น
พอดี
พอดีเอาไปก็บ่นั่นยามเฮาขนไปก็ได้ อันใหญ่หลายขนไปก็น้อยๆก็
อัง
ล้นทีบล้นแดนละไปเพิ่นได้อังไป หกหน่วยเพิ่นสานแล้วแล้วยังบ่ได้ใส่งา ตุ้มเอียนตุ้มปลาไหล อยากมืดเด้อพี่น้องเด้อมันค่ำแล้ว ค่ำเติบแล้ว อุปกรณ์การสานเพิ่นล่ะนี่ หอยทำสะ จากของจากกระตาจากไส้ ตุ่มเอียน กำลังปลูกก้นไปเรื่อยๆ เบิ่งกันไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาลงให้เบิ่งติดต่อกันหลายคลิปแล้วล่ะอัน ตุ้มเอียนก็ได้ เพิ่นสานตุ้มเอียนก็เลยเอาตุ้มเอียนนี่ล่ะให้เบิ่ง
อืม
จักสิเอาหยังให้เบิ่ง <laughs> ตุ้มเอียนก็เบิ่งตุ้มเอียนนี่ล่ะเนาะ
อืม ประเดกประเดิกไปซั่นบ่
อืม ปลูกแจ กำลังปลูกแจ ลากเก้าอี้กะเลิกกะเลิกกะเลิกนี่ก็เลย แต่ว่าเสียงคึกเลิกคึกเลิกคึกเลิกอยู่หั่น เสียงเพิ่นปั่นขนมดอกเสียงใดเพิ่น ปั่นขนมอยู่หม้องเก่านี่ล่ะ ตอกสร้างเก้าเส้นคือเก่าว่าตัวข้างละเก้าคือเก่าว่ะ
อืม
พอดีเนาะ
พอดี
อืม
สิบเพิ่นใหญ่โพด
บ่
แปดพอส่งน้อย
อืม สิประสงค์ใหญ่ติแปดพัน
เพราะเฮ็ดคนที พวกหมายเพราะว่าเฮ็ดคนทีโพดเลย
หือต้นที
อืมบ่
บ่ทีละเอาล่ะ
หลักไปมันก็บ่ออกดอก
คันได้ก้นห่างหลายเวลาเฮาสานตอกสั่งมันก็ห่างซะเนาะ
อืม
มันบ่ออกดอกว่าเพิ่นห่างก็ได้แต่ว่ามันตอกสั่งเวลาเฮาสานแล้วมันห่างแล้วมันบ่แน่น
บ่ แม่น
บ่งาม
แล้วเอาลงมาโยกด้วย
อืม เนี่ยเสียงแน่นดีอยู่เนี่ย เต็มที่แต่เพิ่นนี่แหละแม่ปูมูน หน่วยแรกนี่ใหญ่เป็นใหญ่
หน่วยแรกเด้
แต่ว่าซุมนี้พอดีตมหลอมเต็มแหลม ไปใส่เวลาใส่กะ นี่แหละให้มันน้ำพอเพียงนี่แหละนี่ น้ำพอท่วมป่งๆมันนี่แหละ ให้คอมันพ้นไว้เวลาเอียนถือมันก็บ่ตายปลาไหลถือบ่ตาย
บ่คือหลัง
แต่ว่า เออแต่ว่าคันเราใส่จุ่มหลายก็น้ำท่วมก็ตาย
หลังก็จมตาย
นี่ใส่ไว้พอตั้งแต่มัน น้ำพออันท่วมงานี่ก็ใส่ได้เนาะ
ได้
อืมว่าแต่น้ำท่วมงาแล้วใส่โลด ว่าแต่มันเป็นตามีเอียน
น้ำเพียงหัวเข่าโบเลิกพ้นแล้ว
เลิกโพดแล้วคันหาเพียงหัวเข่าล่ะ
ท่วมหลังตีน
เออพอสี่สิบเซนบ่เกินสี่สิบเซนนี่ล่ะ
อืม
สามสิบสี่สิบเซนนี่ล่ะยี่สิบสามสิบเซนสี่สิบเซนนี่ล่ะ น้ำ คันเลิกกว่าหันคันเพียงหัวเข่าล่ะใส่บ่
ถ้าผมมือนี่ใส่ได้แล้วนะ
เออ ว่าแต่มันท่วมงามันหั่นนะ ว่าแต่มันท่วมงาแล้วก็จุซ่อน ซ่อนอันที่ใส่เงียไว้ทางในหั่นนะ
เอาให้เลิกๆเอาอ่อนก่อน
อืม
มันแปะงาพุ่น
อืม ใส่บ่ยากใส่ปลาไหล
โอ้ย
ว่าแต่มันมี เฮ็ดจั่งใดมันก็เข้าปลาไหล
เดี๋ยวแต่มัน ยันยันได้ก็ยันแต่มันบ่มีใส่
มันหน้ามึนมันหน้ามึนก็หยังได้ปลาไหล <laughs> ถือกินเหงียนี่ห่วย ถือกินคาวๆนี่มันบ่อยู่แล้วดันเข้ารถแล้วมันม่นเข้าเบิดนั่นแหละ
เหม็นๆขาวๆเพิ่นมัก
เออเหม็นๆคาวๆ เอา ขี้กระเดือนแหน่เอาบักหอยเชอรี่แหน่
ปูแดง
ปูแหน่ทุบๆๆๆๆใส่กันแล้วก็
บ่มีก็มีแต่บ่หอยสลัดสาลี่ก็เข้าคือกัน
อืมป่น ป่นดิน มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็เขามีแต่ปูก็เขามีหอยแต่หอยเชอรี่ก็เขา มีแต่ขี้กระเดือนก็เขา แล้วก็เราก็เอา
บ่ดีบ่ใส่ดอก
ทุบๆๆให้มันใส่ดินแล้วก็เอาทาๆงามันแด่จักหน่อยก็ดี
ที่กระเดือนเนี่ย
ทางามันไว้เพื่อว่าให้มันถูกกินนะ ถูกกินข้าว
สักกูแล้วบ่ทาจักเทื่อ
ทาอยู่ตัวข่อย ใส่ทา
มันเทื่อมันก็ทา
แต่ว่าคันใส่บังลั่นแท้ หอยเชอรี่นี่เอาใส่เป็นหัวเลย แกะใส่แกะใส่แกะใส่แล้วก็ เวลาเราใส่เราก็ เอาน้ำแล่นบุกๆๆเข้าแล้วก็เราก็ให้น้ำมันแล่นไปทางก้น แล้วก็จับน้ำเอาปากมันคว่ำลงให้น้ำมันแล่นคืนมันโยกคืนมา น้ำบักหอยเชอรี่มันสิโยกคืนมามาอยู่ปาก พี่กอมาอยู่ปากง่าปากปากบังลั่นพี่กอ
อืม
เพราะว่าใส่บังลันมันต้องเอาหางมันพ่นน้ำแม่นบ่ล่ะ
น้ำพ่นน้ำบ่มันจม
เอาหางที่มันมีรูพ่นน้ำให้
บ่มันจมเด้
ให้บ่ให้จมให้ปลาไหลหายใจได้นะบ่ให้มันตาย น้ำคาวมันก็สิมาอยู่รอบปากรูนี่เพิ่นถูกกินก็เข้าไป เพราะเพิ่นปลาไหล
เป็นมะขาว
มันมักคาว มันมันพวกนี้มันกินอาหารสด ของเน่าของสดมันมักปลาไหล บางคนก็เจ้าก็เอาโครงไก่เอาหยังไปใส่ก็มีแล้วแต่
ถ้าแต่โครงไก่ไปใส่กะทิ
ถูกเบิดว่าแต่เป็นของคาวเพิ่นกินไปทั่วเดะเพิ่น
อืม
ว่าแต่ของเนื้อสดสดคาวๆน่ะหมูหมีหมู่นี้คือสิถูกคือกันเบิดนั่นล่ะเป็นเนื้อหมูเป็น
หมูที่บ่อยากเข้าเว้ย
บ่อยากเข้าว่ะ
อือใช่แล้ว
ใส่ลองเบิ่งแล้วแม่นบ่
อืมอืมตู้ไก่บ่ได้
ไก่เข้าดีกว่าติ
อืม
เพราะพื้นมันดีอีหลีก็นี่แหละขี้กระเดือนเรานี่แหละ
แม่นอยู่เพิ่นบ่คันคน
ขี้กระเดือนแล้วก็คันบ่คร้านก่นนะแต่ก่อนก็บ่มีหอยเชอรี่บ่มีนั่นก็เอาแต่ขี้กระเดือนนี่แหละ
อืม
ปลาซิวก็ได้เนาะ
ได้โอ้เข้าดีตัวไปสู่
เข้าดีปลาซิวปลาซิวพวกปลาซิวที่เราถือกระด้งอิหยังน่ะเราก็มาฟักๆๆๆๆแล้วก็
ฟักแล้วก็ผสมดินจักหน่อย
อืมผสมดินแหน่ผสมดิน
เพราะแต่มันก็เข้า
เอ่อ
เคยได้เฮ็ดแล้ว
คันเอาใส่ตั้งแต่ปลาซิวมันผัดเฉื่อยออกเบิดนะ
อืมให้มันมีดินจักหน่อย
มันมีดินจับจักหน่อยมันจะค่อยติดดินอยู่หั้นมันจะค่อยทนจะค่อยคุ้มโดนก็แล้วแต่ผู้เคยใส่ผู้สิใส่ดอกหวา
แล้วศาสนาศาสนาเนาะ
ใส่ง่ายว่าแต่มันมีว่าแต่มีตัวปลาไหลอยู่ไสมันก็เข้าเบิดนั่นแหละเอาเบิ่งเพิ่นสานไปนำแล้วก็คุยกันไปนำพร้อม
ก็สนุก
อืม
โอ้ม่วน
อืมได้ปลาไหลแล้วก็มาต้ม
เออ
มาต้มใส่ส้มปอดส้มป่อยเนาะใส่ใบบักขาม <laughs> ต้มเผ็ดใส่ใบกะเพรา
ต้มเผ็ด
ซดน้ำร้อนร้อนว้าผู้ขี้ย่อยนี่ให้บ่ได้ละแซ่บ บางคนก็เอามาผัดผัดเผ็ดเพราะว่าผัดเผ็ดปลาไหลเพราะว่ามาเอามาคั่วแล้วก็มาทอดให้มันกรอบจักหน่อยแล้วก็ผัดใส่พริกไทยใส่หยังนะแล้วแต่ผู้มัก
พริกไฟอ่อนนะครับ
พริกไทยอ่อนพริกไทยดำเอาเว้ามาแล้วก็ท้องร้องยึกยักยึกยักก็เลยมันอยากอะยามกินข้าวสวยอะ เอาเอาให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกันไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าคลิปต่อๆไปก็ อาจสิเป็นคลิปอ่า สานของ สานของไล่หลง สิจักตอกสานของไล่หลงลองเบิ่งอยู่ขันรายการนั้น ตุ่มเอียนซ้ำซ่าเพิ่นได้เฮ็ดงามันอยู่ บางทีก็คลิปหน้านี้หลังจากคลิปนี้ก็อาจสิเป็นคลิปอัน คลิป จักตอก พี่ลาเซียวให้เบิ่งเริ่มตั้งแต่ตอนจักตอกพี่ละไปอ่ะ อันว่าพื้นของไล่หลงสีสานของไล่หลง เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพราะว่าพี่น้องบางคนเพิ่นก็อยากเบิ่ง เพิ่นอยากเบิ่งสานสานของไล่หลงเพิ่นอยากเรียนรู้นำอะนะ ก็เลยว่า ได้ไม้มาไว้แล้วก็เลยว่าสิ เฮ็ด ไม้ตอกเอ่อแต่ว่าสิเฮ็ดคลิปเป็นคลิปต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนไป เริ่มจะเอาไม้ตอกเริ่มจักตอก แล้วก็สิมาเริ่ม อ่าก่อก้นไปซะ ก่อก้นแล้วก็สานไป สานไล่ลงไป สานกระบะเมื่อสานไล่ลงขึ้นไปแล้วก็จนกว่าสิไป ไผ่กาว ไผ่กาวแล้วก็ ไปพุ่นละเฮ็ดปากขอบปากเฮ็ดงาพุ่นละสัวสิเลี้ยว เอาจนเลี้ยวพุ่นละพี่น้องผู้ใดสิเบิ่งก็ท่าเบิ่งเอาเด้อ
ใส่หู ใส่หูใส่สายพุ่นละบ่
เออใส่หูใส่สายพร้อมใส่พุ่นละ ผู้ใดอยากเบิ่งไล่หลงก็
ตาเบิ่ง
เอ่อท่าเบิ่งเพราะว่าเตรียมไม้มาไว้แล้วก็สิคือสิเฮ็ด ต่อเนื่องไปจากขันรายการอันคลิปอัน นี่ล่ะคลิปอันเพิ่นเฮ็ดตุ้มเอียนนี่ล่ะเพราะว่าคลิปตุ้มเอียนก็ลงไปหลายคลิปแล้ว ลงไปรอให้เพิ่นเฮ็ดอันงาใส่ซุมนี้สิ สิมาถ่ายทำตอนเพิ่นเฮ็ดงาให้พี่น้องเบิ่งอีกอยู่หาเที่ยก็พี่น้องบางคนเพิ่นก็อยากเห็นตอนเฮ็ดงา ตอนเฮ็ดงาว่าเฮ็ดแบบใดเฮ็ดซ่อนเฮ็ดแบบใดสิเอามาให้เบิ่งอีกอยู่ แต่ว่าสิเอาอันคลิป สานของไล่หลงมาขันรายการพี่น้องซะก่อน เจ้าของนี่ล่ะสิสานเองเพราะว่าผู้อื่นเพิ่นบ่สานได้ไล่หลงมีแต่เจ้าของล่ะสิสาน สานเป็น อ่า เป็นเป็นอันตัวอย่างให้สำหรับพี่น้องผู้เพิ่นอยากสานเป็นนะผู้เพิ่นสนใจว่าอยากสานของไล่หลงเป็นว่าซั่น เอาจังใดก็คอยติดตามมั่งเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าว
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็
มีพัดลมดวงเดียวเป็นจังได
ขอจบไปเพียงแค่นี้ล่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
้
ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ อืมกดติดตามกด กระดิ่งไว้ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆของเฮา บางเที่ยเฮาได้คลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆมาพี่น้องผัดสิพลาดคันบ่ อ่าคันบ่กดติดตามกด อ่ากระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นำ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก็ สวัสดีครับ